เป็นกันไหม ปัญหาปวดเข่า ข้อเข่าเสื่อม จะลุกจะเดินจะนั่งก็ลำบาก รู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจ จะทำอะไรก็ไม่สะดวก อาการเหล่านี้จะหมดไป วันนี้ MV Mall ขอเสนอ เบญจออยล์ ดี แอคทีฟ ตัวช่วยดีๆ ที่จะเข้ามาช่วยดูข้อเข่าของเราให้ดีขึ้น จากนี้จะหมดปัญหาปวดขาปวดเข่า เจ็บแปลบที่หัวเข่า หรือข้อเข่าเสื่อมจะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอน เพียงแค่รับประทานครั้งละ 2 แคปซูล วันละ 2 ครั้ง เพราะเบญจออยล์ ดีแอคทีฟ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดแคปซูล สารสกัดธรรมชาติมากถึง 9 ชนิด และนอกจากนี้ยังสามารถช่วยลดไขมันในเลือด และฟื้นฟูการทำงานของระบบต่างๆของร่างกายได้อีกด้วย MV Mall อยากให้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น กับเบญจออยล์ ดีแอคทีฟ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบญจออยล์ ดีแอคทีฟ 1 กระปุก 30 แคปซูล ราคาปกติกระปุกละ 700 บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 3 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกรวม 150 แคปซูล จากราคาปกติ 5 กระปุก 4,050 บาท วันนี้ MV Mall จัดให้กับราคาสุดพิเศษ คุณจ่ายเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น ยังไม่พอเราแถม Propolis Herb Plus Mouth Spray ราคา 550 บาท สินค้าดีราคาโดนใจแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ สั่งซื้อง่ายๆ เพียงแค่แอดไลน์ @MVMall และอีกหนึ่งช่องทางเว็บไซต์ mvmall.tv มีบริการเก็บเงินปลายทาง รีบโทรมาสั่งเยอะๆนะคะ